กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพระอาจารย์เตี้ยอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ หลังจากผีตายโหงครับมาบอกเลขสามตัวไปแล้วครับท่านผู้ชม มื้อนี้ครับมื้อนี้พระอาจารย์เตี้ยนี่ สิใส่กระแสจิตใส่วิชาอาคมครับ เรียกกุมารดำครับท่านผู้ชมเนาะเรียกกุมารดำแล้วก็กุมารขาวมาบอกเลขครับท่านผู้ชม แม่นครับเสือใหญ่กุมารดำนี่ งวดที่ผ่านมานี่ศูนย์เก้าศูนย์เก้าครับท่านผู้ชมแสนแตกครับแสนแตกเนาะครับเนาะ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับเสือใหญ่กุมารดำครับกับกุมารขาวครับท่านผู้ชมมาบอกเลขสามตัวเด็ดๆครับงวดนี้สิเป็นตัวไหนครับท่านผู้ชมพระอาจารย์เตี้ยก็นั่งถ่ายอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกันครับ กับนมัสการครับอาจารย์เตี้ยกับนมัสการคร
กราบนมัสการ
เจริญัพ
บ
ค่ะพระอาจารย์กราบ
รเจริญพร
สาธุสาธุครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ต้องหันเสือใหญ่กับเสือดำเนี่ยเอ้ยกุมารดำกับกุมารขาวเนาะครับพระอาจารย์เนาะ
เออ
มาบอกเลข
เออ
ครับ
แต่มันกุมารขาวนี่มันมาแต่ไสก็ยังงงอยู่
ครับ
มันว่ามันเป็นหมู่กัน
เป็นหมู่กันกับกุมารดำ
ฮ้วยว่า เออ มาเล่นนำหมู่ว่า นี่ล่ะสิลองเอิ้นมันใหม่ว่ามันสิเป็นจั่งใด
ครับเอาให้พระอาจารย์
งวดก่อนกับเขาแม่นบ่คะ
เอาเอา เอา
แม่นงวดก่อนเขา
เอาเด้อ
เอาครับพระอาจารย์เตี้ยกำลังใส่สมาธิขออนุญาตบัวปากครับ เอฟ ซี
ศูนย์แปดสองเด้อ
ศูนย์แปดสอง
อืม
ครับ สาธุสาธุครับ
กับสิบเจ็ด
ศูนย์แปดสองกับสิบเจ็ด
อืม
อืมสุดยอดเลยครับสิบเจ็ดตรงกันกับผีตายโหงเนาะครับเนาะ
อืม
ครับ
มันวงกลมให้พร้อมเลยได
วงกลมตัวไหนครับอาจารย์
วงกลมตัวศูนย์แปดสองกับสิบเจ็ดนี่ล่ะ
ศูนย์แปดสองกับสิบเจ็ดครับ
อืม วงกลมพร้อมเลยหมอ
ครับ อันบาดนี้ กุมารขาวมานำบ่ครับนี่ถามกุมารขาวยังครับ ครับผมให้พระอาจารย์เตี่ยถามเลยครับ
มัน กุมารเขาให้หนึ่ง สองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
สิบเจ็ด
หนึ่งสองศูนย์กับสิบเจ็ด
อืมมันให้มา
ครับ
มันคือให้บ่คือกันวะ
มันให้บ่คือกันเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
แต่หนึ่งเจ็ดนี่คือกันเนาะครับ
เออแต่อยู่คนละหม่อง หมอนี่อยู่ผาเผิงวะ
อยู่ผาเพิง
มันบอกว่ามันอยู่ผาเผิงมากลับบ้านละ
กุม กุมารขาวนี่บ่ครับ
เออ กลับมาอยู่ผาเผิง
ครับกุมารดำนี่อยู่
ผู้โลน
ภูหัวโล้น
เออ
ครับ
หมอบ่ได้ไปเล่นนำก็
ครับ
ก็เลยว่าเออ หมอก็ดีอยู่เข้าท่าอยู่
ครับผม โอ้ยสาธุสาธุ
แต่ นั่นละมันก็ให้เท่านั้นละ
โอ้ยครับผมสาธุสาธุอาจารย์
เลขสองตัวกับตัวเดียวกันนั่นละ
ตัวเดียวกันเลยเนาะครับเนาะ
อืมนั่นละ
สุดยอดเลยครับพระอาจารย์เตี่ยเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอครับเอฟ
อืม อืม
ซี เนาะ
นั่นละ
ครับขอบคุณครับอาจารย์เตี่ยกราบ
อ่
ขอบคุณค่ะ
ลาครับ
พระอาจารย์ขอบคุณ
าเจริญพร
สาธุสาธุครับ
ค่ะ
เจริญพร
ครับผมเนาะมาเบิ่งตัวเลขครับของพระอาจารย์เตี่ยเสือใหญ่กุมารดำกับกุมารขาวครับ
เออ อืม
เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาเนี่ยก็แตกครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ขอให้แตกสามครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพระอาจารย์เตี้ยครับท่านผู้ชมขอให้มีโชคใหญ่ต่อเนื่องครับงวดที่ผ่านมาก็จังๆครับศูนย์เก้าศูนย์เก้าเนาะครับเนาะเสือใหญ่กุมารดำมาบอกครับงวดนี้ให้อีกแล้วครับท่านผู้ชมเนาะนางสื่อสารเรียกมาเลยครับมาจากภูหัวโลนครับอำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนครครับกุมารดำบอกศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสองกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับ เอฟ ซี กุมารขาวครับท่านผู้ชมเนาะกุมารขาวมาบอกหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดก็ตรงกันครับ เอฟ ซี แล้วก็ผีไตหงครับผีไตหงนี่ก็มาบอกหนึ่งเจ็ดครับหนึ่งเจ็ดนี่น่าจะมาแรงครับ เอฟ ซี แล้วก็ศูนย์เจ็ดสองครับอันนี้เป็นผีไตหงครับ เอฟ ซี เนาะแต่กุมารดำนี่สำคัญครับ เอฟ ซี ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสองครับแล้วก็กุมารขาวครับหนึ่งสองศูนย์ครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดก็ตรงกันเนาะครับ เอฟ ซี ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมละทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซี สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าเพิ่งไปไสครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมละทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมละทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือกการงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ